อ่าสวัสดีครับพบกับผมนายสุดสุดเจ็ดสี่ให้เราได้กับเกม Sim Free Play ครับ วันนี้เราจะมาทำ quest โจรสลัดนะครับ อย่างแรกครับเขาให้กดที่ไปที่เกาะภูเขาไฟนะครับ แล้วเราก็ ไปที่เกาะภูเขาไฟ ภูเขาไฟลาวาลาลาลาอาจจะมีเสียงอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะก็ต้องขออภัยนะครับ โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งนะคะอาจจะเสียงเบาสักครู่หนึ่ง โอเคครับตอนนั้นก็ กดกลับไปที่เมือง โอ้ยไก่นี่ก็เสียงดังที่หาย แล้วก็กดตรงนี้ จากนั้นก็กดเรียกให้ให้ซิมตัวไหนก็ได้นะครับมา มามาห้าคน อือหือ ตอนนั้นก็เรียกซิมไว ทีน ทีนเกิลมามามาที่นี่นะครับ จากนั้นก็ให้ซิมไวทีทีนเกิลเล่นเปียโน ให้เก็บปะวะ อ่ะ เปียโนไหนมันอยู่ไหนเปียโน เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอวะ พูดไม่วะ เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนมันจะอยู่แถวๆนี่ไงคีย์บอร์ด นี่ครับ สีนี่ เรียบร้อย จากนั้นให้ซิมห้า ห้าคนกดนั่งที่เก้าอี้แล้วก็กดอันนี้ครับ แล้วก็กดอีกกดอีกกด กดอีกกดอีกเรียบร้อยครับ แล้วก็ผ่านเสร็จแล้ว จากนั้นก็กด ให้คนไหนก็ได้นะครับ มาที่เอ่อ ที่โพ กดที่โพเดียมโพเดียมนะครับ เสร็จยัง ดูดูดูเอาดูก็โอ้โห เออผู้หญิงกว่า โอ้ตัดสินโอ้ไอ้นี่โอ้ เรียบร้อยต่อจากนั้นก็ กดเออมันต้องเป็นผู้ชายดิ นี่จัดไปเลย ไปกินกาแฟหลังหน่อยดิ โซล่า เอสเปรสโซ่ ขอดูหน่อยดิมันกินยังไงวะ หรือว่ามันเอาตังค์หยอดใส่แล้วก็มา นั่งเนี่ยว่าแล้ว กดอย่างเดียวแม่ตังหยอดใส่ อืม แก้ว แก้วมาจากไหนวะ อืมตรงนั้นก็กดที่โพเดียมสีแดงอีก นะครับ ว่าไม่ใช่ เออแกแหละโพเดียมสีแดง ไม่ใช่ นี่สี่นาที นะครับ ตอนนั้นก็กดที่กระดานดำ แล้วก็เลือกนี่กิฟอะไรที่อย่างแน่นะครับ ตอนนั้นก็คุยกับโจรสลัดต่อ นี่ไม่ใช่โจรสลัดด้วยหรอวะ โอเคนั่นแหละ อ๋อ มันต้องเป็นซิมเวอร์ทีเนเกอร์เท่านั้น อืมเรียบร้อย ตรงนั้นก็ เทคอีกนะครับ จากนั้นก็กดคุยอีก อืม จากนั้นก็ให้กดที่โพเดียมสีแดง แล้วกดอันนี้ แล้วคือเหมือนเขาบอกว่าให้ให้ไปที่สวนสาสวนสาธารณะนะครับ นี่ไงโจรสลัด ตรงนั้นก็เรียกซิมไวทีนมา ทีนนี่แหละ คนไหนก็ได้มาเถอะ จากนั้นก็ โอ้ จากนั้นก็อะไรวะ กด มาในสวนสาธารณะแล้วก็ ให้มาเข้าที่ห้องน้ำ ให้ซิมไวทีนมาเข้าที่ห้องน้ำสิบแปดชั่วโมง โอ้โห ไปทำไปตรงนั้นวะ ครึ่งวันเลยนะ เล่นซ่อนหากันเหรอ จากนั้นก็อะไรวะ กดที่โจรสลัดสามนาที ปึ๊บ จากนั้นก็อีกสามวิ อีกสามวินะครับ ต่อจากนั้นก็ กดที่โจรสลัด กดที่โจร กด กดที่โจรสลัด เราเป็นจามินโคส จากนั้นให้เลือกข้อ B นะครับ เรียบร้อย เอ่อฮะ แล้วก็คุยอีกสิบสองวิ อือฮึ ใช่ปะล่ะ อืม อืม ซิม อะไรอะ กดเรียก อ๋อ เรียกใครมาก็ได้ เรียก จอยแล้วกัน จากนั้นก็ไปคุยกัน กดไหนวะ นี่ take about plus อะไรอย่างเนี่ยนะครับ ต่อจากนั้นก็ จากนั้นก็หา หาโจรสลัดที่ ที่ ที่คอกม้าที่ ที่มันอยู่บนเกาะภูเขาไฟครับ โจรสลัดที่อยู่บนคอกม้า จากนั้นก็ ให้กด ซิมทีน ซิมไวซิมทีเดเกิลจากนั้นก็ฮัลโหลนะครับ ต่อจากนั้นก็สอ อะไรวะ เอ่อ จากนั้นให้ซิมทีน ไหนวะ นี่ไง is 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 it admin จากนั้นก็ ไปเต้นเหรอ เต้นกับโจรสลัด เออเก๋ปะวันเนี่ย จากนั้นก็เลือกเทค เทคอีก เออช่วงช่วงนี้อาจจะมีแต่เดอะซิมนะครับ เลือก อะไรวะ กดที่โจรสลัดเลือก อันนี้ใช่ปะ อืม จากนั้นก็ ขึ้นไปที่เกาะภูเขาไฟ ก็กลับไปที่เกาะภูเขาไฟ นี่ไง เกาะเล็กๆ กดไป จากนั้นก็ กลับไปที่สวนสาธารณะ มันทำอะไรได้บ้างวะ นี่เรือโจรสลัดเหรอวะเนี่ย จากนั้นก็กลับที่สวนสาธารณะนะครับ เย่ใกล้จะเสร็จแล้ว เร็วๆสิ เร็วๆ จากนั้นก็ให้ซิมทีน เออริโตะมาสิ โอเค จากนั้นก็ ตรงนี้เทค แล้วทำไมมันต้องจัดแบบนี้ด้วยวะ หรือว่า ที่ทำไป มันอาจจะ รอดูได้เลยครับ เกย์แน่ๆ โอ้ย ลูกอมตด ไอ้ลูกอมตก อ๋อ โอเค มาแล้วครับ อ๋อ ลูกอมเนาะให้เสร็จละ โอเค อืม ยอดจริงเสียงเลย อู้ นั่นไงกูว่าแล้วเกย์แน่ๆ เกย์เอากันนะครับ โอเค บ๊ายบาย โจรสลัดงี่เง่า หืม แค่คิดก็สยิวละ อือหือ อืม อือหือ กว่าจะกว่าจะสร้างขึ้นมาเสร็จ เออ ไว้เจอกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย